มิวกี้จะบอกเคล็ดลับการฉีดน้ำหอมของมิวกี้นะคะ ฉีดยังไงให้หอมทั่วเรือนร่างทุกคนเลย จะถามว่ามิวกี้ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร เรามีความรู้สึกว่าแต่ละคนจะต้องมี character ที่มันแตกต่างกันเนี่ยผู้ชายอยู่ตรงไหนก็แบบได้กลิ่นไปหมดเลยเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่าอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าทำตามคำเรียกร้องของทุกคนจริงๆ คือจะบอกว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็น Secret นะคะ หรือว่าเป็นความลับของมิวกี้เลยนะคะ ในเมื่อเพื่อนๆขอมาขนาดนี้เนี่ยมิวกี้ก็จะเลือกน้ำหอมนะคะที่มิวกี้ชอบมาบอกให้เพื่อนๆรู้ แต่ก็ยังไม่ใช่น้ำหอมที่มิวกี้ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่า list ทั้งหมดที่เลือกมาให้แล้วเนี่ยเคยใช้และยังใช้อยู่บ้างนะคะ
ทำไมพี่ไม่บอกน้ำหอมปัจจุบันนะคะ
กลิ่นใครกลิ่นมันค่ะคือจะบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะคะทุกคนมิวกี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชมตัวเอง แต่พูดตรงๆว่าเป็นคนตัวหอม ก็หลายคนที่บอกนะคะ คนแรกก็ต้องสามีอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหรือว่าคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นคนตัวหอมใช้น้ำหอมอะไรเชื่อไหมบางครั้งไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโอ้โหฟุ้งขนาดนั้นแหมเดี๋ยวก็จะหาว่าพูดเวอร์พูดไปเรื่อย จะบอกแบบนี้ว่าน้ำหอมนะคะ ทุกคนกลิ่นเดียวกัน แต่พอมาฉีดอยู่กับคนคนหนึ่งแล้วอะค่ะ กลิ่นจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวมิวกี้เองนะคะเคยหาข้อมูลมาเนี่ยเราได้ทราบมาว่ากลิ่นกายของแต่ละคนนั้นน่ะไม่เหมือนกันนะคะ คือแต่ละคนก็จะมีกลิ่นตัวที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว สมมติว่ากลิ่นนี้นะคะ ลงไปอยู่ที่ร่างกายของมิวกี้อยู่ที่ผิวของมิวกี้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นหนึ่งและพอไปอยู่กับอีกคนนึงก็จะเป็นอีกกลิ่นที่มันจะไม่ได้เหมือนกันแบบเปรียบมากๆนะคะ บางคนก็อาจจะมีกลิ่นเหงื่อเปรี้ยวเหงื่อเค็มเหงื่ออะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าโดย body ของแต่ละคนน่ะมันก็จะมีกลิ่นที่มันต่างกันอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดตรงนี้ที่เลือกมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่มิวกี้ชอบเราก็ซื้อมาเอง การรีวิวน้ำหอมของมิวกี้ในวันนี้นะคะ no sponsor นะคะ ทุกกลิ่นล้วนแล้วแต่ใช้เอง อยากทำให้ดีที่สุดก็ไปหาเพิ่มมาอีก 2 กลิ่นที่ชอบจริงๆ แล้วอยากรีวิวจริงๆนะคะ คือไม่ได้แบบว่าซื้อสัวนึกออกว่าซื้อไปเถอะซื้อไปแค่รีวิวอะไรอย่างเงี้ยเรามาพูดกันถึงตรงข้างหน้านี้ก่อนเลยนะคะ ที่มีอยู่เป็นของ Tiffany & Co ตัวนี้นะคะมิวกี้เนี่ยเอาจริงๆเลยทุ่มทุนสร้างเลยนะคะ ซื้อมาเฉพาะรีวิวให้เพื่อนๆดูเลย หลายตัวเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมแบบหวานๆแต่ว่าตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบหอมแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าไปเดินลองอยู่ 3 วัน เวียนหัวไปหลายตลบ Tiffany & Co ตัวนี้คือแบบดีมาก คือเขามีความแบบหอมสดชื่น หอมสดชื่นแบบเย็นๆ Top note ของเขานะคะ ก็คือกลิ่นหอมของ blue basil ค่ะ Middle note ของเขานะคะ ก็เป็นแบบ floral ดอกไม้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายนะคะกลิ่นของเขาคือหญ้าแฝกหรือว่า cedarwood ค่ะ เอางี้นะ เรารีวิวกันแบบเข้าใจง่ายๆเนาะขวดนี้สำหรับคนที่ชอบกลิ่นสดชื่น สบายๆแบบว่ากลิ่น sport sport หน่อยอ่ะตัวนี้นะคะให้เลยว่าต้องมีค่ะอ่ะยิบแสงตัวนี้ก็คือ เก๋มาก คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย เราชอบ Dua Lipa แล้วเราก็เห็น Dua Lipa ถือตัวนี้นะคะอยู่ที่ 50 ml นะคะ ราคาประมาณ 5,000 บาทได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่า top note ของเขานะคะคือ Orange Blossom นะคะ ส่วน Half ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Diva Lavender นะคะ และ base ของเขาเนี่ยเป็นวานิลา จะบอกว่ากลิ่นอะคือแบบดีมาก ดีมากๆ คือหอมแบบหวานแบบไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบอะคือเป็นความหวานแบบเซ็กซี่อะเย้ายวนอะ ตัวเนี้ยคือดีเลยแล้วก็แบบเราว่า packaging มันสวยมากเลยนะ คือแบบเก๋ๆ แล้วก็ขนาดที่มิวกี้ซื้อมานะคะเป็น 50 ml 5,000 สำหรับมิวกี้คิดว่าคุ้ม เพราะว่าน้ำหอมอะค่ะใช้ได้นาน ต่อมานะคะก็เป็นน้องนี่เลยค่ะ Memo Paris นะคะกลิ่นก็คือจะลาเดเมลลาเดเมลสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีความแบบน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีความแบบ orange จะบอกว่าเราก็ไม่ได้ชอบแบบอะไรที่มันเป็น orange เท่าไหร่นะคะ แต่แปลกเหมือนกันว่าหลายตัวที่เราใช้อ่ะมันกลับมีส่วนผสมของ orange ตัวนี้ก็ดีนะคะ กลิ่นดีมาก ตอนนั้นมิวกี้ซื้อที่ปารีสนะคะ ตอนนี้เหมือนเมืองไทยน่าจะมีขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะในพารากอนเพื่อนๆลองไปดู แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่า
ดมแล้วรู้สึกไงคะ
หน้าเป็นอย่างเงี้ยแบบก็มีความกลิ่นแบบดูแพง มีความรู้สึกแบบว่าหรูหรา แล้วก็มีความรู้สึกแบบหวานๆนะคะ คือถ้าใครที่ชอบอะไรที่มันแบบหวานๆเลยอะบิวกี้คิดว่า Memo Paris เนี่ยอันนี้ก็แนะนำนะคะ แล้วก็กลิ่นแบบกลิ่นดีอะได้กลิ่นปะได้กลิ่นอย่าง คือกลิ่นมันจะแบบ
ได้กลิ่น
ผู้ดีนวลๆเนาะแบบผู้ดีแบบเย้ายวนนะคะ ราคาก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ เหมาะกับสาวแบบเจ้าจวนนะคะ แบบว่าจั่วจวนเจ้าจวน แล้วก็แบบมีความเซ็กซี่แล้วก็ยังแบบขี้เล่น แล้วก็แบบอารมณ์ร้อนเหวี่ยงเวียงแต่แบบไม่เหวี่ยงมากขี้วีนแต่ไม่วีนเยอะ
งงๆนะคะ
งงเหมือนกัน <laughs> อ่ะต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Dolce Shine นะคะ คือได้มาตอนที่ไปงานของ Dolce Gabbana นะคะ เขาก็เชิญไปนะคะ แล้วก็ให้น้องกลับมาจะบอกว่าน้องอะมีความแบบอ่ะดูจากหน้านะ ดูจากหน้าพี่จะบรรยายกลิ่นจาก acting ก็คือว่ากลิ่นนะคะจะมีความแบบว่าสดชื่นนะคะ รู้สึกเหมือนสาวแรกแก้มเป็นกลิ่นที่สดใสด้วย Russian Mango นะคะ แล้วก็ Natural Grapefruit นะคะต่อมานะคะ <laughs> เพื่อนๆ เราก็จะพูดถึงอันนี้นะคะ กลิ่นนี้ซื้อมานะคะ เพราะว่าลูกชายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะของ Deep Tea กลิ่นชื่อว่า A Rose หรอเอาอย่างนี้นะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ไม่ต้องดราม่านะ เพราะบางครั้งมันก็ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดอะบอกตรงๆ ก็แบบ A Rose ก็คืออ่านตามอ่านลองสะกด A Rose ใช่ไหม ตอนเนี้ยขมคอมากบอกเลยกลิ่น Eau Rose กลิ่นนี้นะคะ ถ้าพูดชื่อผิดพลาดประการใดไปนี่จะต้องขออภัยอย่างสูง กลิ่นนี้ที่ซื้อนะคะเพราะน้องกาเนชเลยนะคะ เพราะวันนั้นเนี่ยมิวกี้ตั้งใจจะไปซื้อเทียนนะคะ เพื่อเอามาถวายพระพิฆเนศนะคะ เป็นเทียน Diptyque อันใหญ่เลยนะคะ ก็เห็นน้องขวดนี้แล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากลองที่เอาเพราะว่าฉีดไปแล้วอะน้องกาเนชบอกว่าอะไรรู้ไหมมามีกลิ่นอะไรอะหอมจังเลย ก็เลยแบบซื้อมาเอาชนะใจลูก ซื้อมาเพื่อลูก กลิ่นของเขานะคะก็จะแบบ กุหลาบปะ
เออโรสจริงๆด้วย
ก็ rose ไงก็คือกุหลาบอ่ะง่ายๆเลยคือกลิ่นแบบเป็นออกกุหลาบเลยนะคะ แต่ว่าเป็นกุหลาบที่แบบมีความสดชื่นนะคะ ฉีดแล้วรู้สึก fresh ล่องลอย เอาง่ายๆเลยนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยก็คือออกกุหลาบเลยแหละ ก็คือตามชื่อกลิ่นเลยนะคะว่า rose นะคะ อ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ากลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มิวกี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ แล้วก็หอมมากๆค่ะ ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ราคานะคะ 100 ml นะคะ อยู่ที่ 6,050 บาทค่ะต่อมานะคะ กลิ่นนี้เนี่ย4ตัวสุดท้ายแล้ว เป็นกลิ่นที่มิวกี้เนี่ยชอบมากที่สุดนะคะ ในน้ำหอมวันนี้เลยที่แนะนำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ กลิ่นนี้นะคะ ชอบไม่ชอบไม่รู้ดูจากขวดเอา ตอนนี้นะคะ เป็น Jo Malone ค่ะกลิ่น Nectarine Blossom and Honey นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หอมมากๆนะคะ ขนาดตัวนี้รู้สึกจะอยู่ที่ 100 ml นี่ค่ะ ราคายังติดอยู่เลยนะคะ ซื้อที่ King Power 4,165 บาท กลิ่นนี้นะคะมิวกี้เนี่ยมีทั้งตัวเป็นตัวน้ำหอมนะคะ แล้วก็เป็นตัวครีมของเขา พอเวลาทาคู่กันแล้วอะเดินนะ ยามยังเหลียวหลังเลย เวียนหัวไง เพราะว่ากลิ่นแรงไม่พูดเล่นกลิ่นดีกลิ่นดีมากอะตัวนี้คือฉีดไปแล้วเดี๋ยวจะบ่งบอกบุคลิก feel นักปาร์ตี้ ตัวนี้นะคะกลิ่นของเขาเนี่ยพิเศษก็คือหอมหวานเหมือนกลิ่นพีชนะคะ แต่ว่ามิวกี้รู้สึกว่ามันไม่ได้หวานอะมันมีความแบบอมหวาน อมเปรี้ยว อมเปรี้ยว อมหวาน ต่อมานะคะ เป็นตัวที่มิวกี้ชอบมากอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ น้องม้า Hermès ค่ะ กลิ่นนี้นะคะมีชื่อว่า Rose Kibana นะคะ ก็มิวกี้เนี่ยชอบมาก และก็เพราะน้ำหอมขวดนี้เลยนะทำให้มิวกี้นะคะได้กระเป๋า Kelly Hermès ที่อเมริกามานะคะ แต่ว่าโหเรื่องเล่ามากมายมากๆ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ มีเวลามิวกี้จะทำเป็นอีกหนึ่งตอนนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการที่มิวกี้ได้กระเป๋า Hermès นะคะ จากช็อปเป็นความรู้สึกยังไงบ้างแต่วันนี้เรามาพูดถึงน้ำหอมเขาก่อน อันนี้เป็นขวดที่2แล้วนะ คือตอนนั้นชอบมาก อันนี้จำราคาไม่ได้นะคะ เพราะว่าซื้อนานแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งเช็คนะคะ ราคาอยู่ที่ 272 US นะคะ ก็น่าจะประมาณ 9,000 หมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะบอกว่ากลิ่นดีมากนะคะ กลิ่นมีความหอมกุหลาบแบบกุหลาบจริงๆอ่ะ มันเป็นกุหลาบที่ไม่เวียนหัวค่ะ มันเป็นกุหลาบที่แบบมีความสดชื่น แล้วก็รู้สึกตื่น เบิกบาน สดใส แล้วก็แบบนั่งแล้วก็รู้สึกแบบอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาบุคลิกดีเลยพอนั่งแล้วก็แบบ คะกลิ่นกุหลาบจากไหนอะเป็น feel ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขวดที่มิวกี้ love มากๆนะคะ นี่เป็นขวดที่ 2 ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ ก็จะแบบประปรายกันไป ส่วนอีกขวดหนึ่งต้องพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือกลิ่นนี้นะคะ Chloé ตัวนี้นะคะมิวกี้ซื้อมาในขนาดทดลองให้ดูนะคะ จริงๆแล้วคือมันชื่อรุ่นว่าโบครีมรุ่นนี้จริงๆเมื่อก่อนเป็นน้ำหอมติดตัวเลยนะที่ใช้ตลอดแต่ด้วยความใจดีทุกคนเลย ใครก็ตามที่เจอมิวกี้จะถามว่ามิวกี้ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร อันนี้ย้อนไปแบบ 7-8 ปีที่แล้วเลยนะมิวกี้น้ำหอมหอมมากบอกหน่อยใช้ของอะไร บอกเขาไปหมดฉันมั่นใจเลยว่าเป็นร้อยคน แล้วยังไงเพื่อนตรงนี้ก็ใช้เพื่อนนั่งตรงนี้ก็ใช้เพื่อนที่เจอห่างๆก็ใช้ แล้วพอไปนั่งรวมกันอ้าวกลิ่นเดียวกันหมดเลย หลังจากนั้นมาเลิกบอกเลย ไม่บอกใครอีกแล้วใช้น้ำหอมอะไร มันก็แล้วแต่คนเนาะเรามีความรู้สึกว่าแต่ละคนจะต้องมี character ที่มันแตกต่างกัน เรารู้สึกว่าเราอยากให้กลิ่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นมาซื้อตามตรงนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือมาบอกหมดเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อตามกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ของ Chloé เนี่ยโบครีมเนี่ยคือหอมและติดทนมากๆนะคะ แล้วหอมจริงๆ คือหอมแบบหอมไม่เวียนหัวหอมเซ็กซี่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความติดทนนานนะคะมิวกี้ว่าแบบตัวนี้ก็เป็นกลิ่นน้ำหอมที่ติดทนยาวนานได้ตลอดทั้งวัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้บอกเลยนะคะ Chloé เนี่ยต้องมีส่วนแบ่งให้มิวกี้นะคะ เพราะมิวกี้บอกคนไปเยอะมากแล้วคนไปซื้อตามกันแบบเยอะมากๆนะคะ จนทุกวันนี้แบบหลายๆคนที่เป็นเพื่อนกันก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะ ตัวนี้นะคะก็จริงๆก็คิดอยู่นานนะว่าจะบอกดีไหมหรือว่าไม่บอกดี เพราะว่าเขาก็เป็นตัวรองลงมานะคะสำหรับน้ำหอมที่มิวกี้ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะคะอ่ะในเมื่อนะคุณแม่มิวกี้มาบอกแล้วก็บอกหน่อยละกันแม้จะไม่ได้บอกอันใช้อยู่ปัจจุบันจริงๆ แต่ว่าก็บอกที่ดีที่สุดให้ละกันในวันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นของ Kilian ค่ะ Kilian ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมจากฝรั่งเศสค่ะ ชื่อของเขานะคะนี่ค่ะเป็นตัวชนิดเติมนะคะ คือทำไมมิวกี้ถึงเลือกขวดแบบนี้ เพราะว่ามิวกี้ว่าขวดมันเก๋สวยนะคะ แต่บอกเลยว่ามันค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ คือ Kilian เนี่ยเขามีความแบบหรูหรามากๆนะคะ คือตัวนี้เป็นชื่อกลิ่นว่า Good Girl Gone Bad เป็นไงชื่อแบบมีความแบบ แซ่บคือถอดออกมาแบบนี้เราก็คือแค่เติมลงไป Kilian ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีความแบบหอมนุ่มดูเย้ายวนนะคะกลิ่นแบบค่อนข้างไปในทางแบบเซ็กซี่แต่ว่าออกหวานๆปลายหวานๆหน่อยๆนะคะ เมื่อก่อนจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีขายแล้วนะคะที่ Emporium แล้วก็พารากอนนะคะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูได้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นน้ำหอมทั้งหมดนะคะ ที่มิวกี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ คิดว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาน้ำหอมอยู่นะคะ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้ออะไรดีนะคะมิวกี้ว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็ลองเลือกสรรกันดูมิวกี้จะบอกเคล็ดลับการฉีดน้ำหอมของมิวกี้นะคะ ฉีดยังไงให้หอมทั่วเรือนร่างนะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะ มาเลยค่ะ มิวกี้จะเลือกฉีดไปที่ฝ่ามือนะคะ3ฉีดหรือว่า3ทีค่ะ นี่ไงเสร็จแล้วนะคะเราก็ถูแปะไปที่ข้อนะคะข้อพับ ต้นคอแล้วก็ถูไปตามเสื้อผ้านะคะเห็นไหมคะข้อแขนตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่น้ำหอมเนี่ยจะติดทนอยู่นะคะเนี่ย ได้ทั้งตัวเลยนั่งตรงไหนทำอะไร ขอโทษนะคะ หยิบน้ำให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยผู้ชายอยู่ตรงไหนก็แบบ ได้กลิ่นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะในการฉีดน้ำหอมของมิวกี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะคะ
ถ้าพี่จะไปออกงานแบบหรูหราเลยพี่จะใช้น้ำหอมขวดไหนคะ
โหเลือกไม่ยากเลยนี่เลยค่ะ Kilian นะคะ Good Girl Gone Bad นะคะแล้วก็ Yves Saint ขวดนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าแบบ feel ไปเดินช้อปปิ้งชิล
ช้อปปิ้งชิลๆหรอมันจะต้องมีเกิดอารมณ์นะมันจะต้องแบบสร้างแรงบันดาลใจในการช้อปปิ้งก็เอาคิดว่าเป็น Chloé นะคะ Bold Cream กับ Hermès ขวดนี้ค่ะ
ๆแล้วถ้าเกิดไปออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลา
เห็นไม่ฟังไงเมื่อกี้ไม่ยอมฟังไงนี่เลย Tiffany & Co ขวดนี้เลยแบบออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาสดชื่นมากๆค่ะ
Everyday Look ค่ะ
Everyday Look อ่ะพี่ขอมอบให้กับน้องสาวคนนี้แล้วกันน้องเหลาลูกเหลานี่ค่ะ Jo Malone Nectarine Blossom and Honey ค่ะนี่ค่ะแบบว่า Everyday Look ได้
กลิ่นไหนดูแบบเรียบร้อยที่สุดค่ะ
เรียบร้อยที่สุดหรอพี่ว่า Memo Paris
แล้วแบบวันไหนอยากไปปาร์ตี้กลางคืนนะคะเดินเข้าร้านแล้วแบบทุกคนหันมามอง
Kilian
วันไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ
อ่ะ Dolce จบปึ้ง
แล้ววันไปเที่ยวทะเลอะคะใช้ขวดไหน
มีรูปด้วยจ้ะนี่เลยค่ะ Diptyque A Rose และนี่นะคะก็เป็นเปิดกรุน้ำหอมนะคะในสไตล์ของมิลกี้นะคะซึ่งทุกกลิ่นนะคะที่เลือกมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ชอบจริงๆนะคะแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆจริงๆนะคะก็ลองดูนะคะว่าใครชอบแบบไหนสายสปอร์ตสายหวานนะคะสายแบบ feel ปาร์ตี้หรือว่าจะชอบแบบคุณหนูคุณนายผู้ดงผู้ดีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะแต่ว่าอยากให้มั่นใจได้เลยว่ามิลกี้เนี่ยค่อนข้างมี taste ในการเลือกน้ำหอมพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปตามดูได้นะคะรับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเอาละค่ะและคลิปนี้นะคะมิวกี้ก็ได้ทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้มิวกี้ด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆอยากเห็นมิวกี้ทำอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้มิวกี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ